แอฟทักษอรและอ๊อฟพงษ์พัฒน์ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงพิธีกรและนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณแอฟทักษอรดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นสายวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานและมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายเรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่าสุดประทับใจเมื่อนางเอกสาวแอฟทักษอรได้เจอกับพี่ชายสุดที่รักอย่างอ๊อฟพงษ์พัฒน์ในงานเปิดตัวภาพยนตร์ Six Characters มายาพิศวงรอบกาล่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยคาดว่าทั้งคู่คงไม่ได้เจอกันมานานจึงมีโมเมนต์ที่อบอุ่นแบบนี้โดยแอฟได้เขียนแคปชั่นไว้ว่ารักที่สุดค่ะคนนี้ซึ่งจากภาพเราได้สัมผัสถึงความอบอุ่นมิตรภาพพี่น้องในวงการบันเทิงที่มีให้กันเรียกได้ว่าเป็นภาพที่ทำให้หลายๆคนเห็นแล้วก็ต่างประทับใจในความรักของทั้งคู่เป็นอย่างมากค่ะ